ยายสาพามาดูของเก่าอีกแล้วค่ะทุกคนนี่นี่ สวยนะคะ นี่ ของเก่าตกแต่งบ้านตกแต่งฝาผนังนะคะ นี่แบบนี้เราตกแต่งฝาผนังได้เลยค่ะนี่ <coughs> เห็นไหมคะนี่ ของเก่า ก็สวยไปอีกแบบนะคะ อืม เห็นไหมอันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะคะที่เขี่ยบุหรี่ นี่ พวกใส่น้ำตาล หรืออะไรนี่แหละค่ะนี่ พวกแก้วเก่าๆนี่ค่ะ เครื่องประดับฝาผนังนะคะ นี่ ยายสาไม่ค่อยชอบไอ้เครื่องประดับฝาผนังเยอะอยู่แล้วนะคะ ยายสาคิดว่ามันยุ่งยากมันดูรุ่มร่ามยายสาเลยไม่ชอบค่ะ พวกแก้วนะคะ พวกแก้วนี้บางที ถ้าบ้านไหน มีคนตายพ่อแม่ตายคนแก่ตายเขาจะ มีของเก่าเยอะแยะนะคะ แต่บางทีลูกหลาน ไม่ชอบเก็บเอาไว้นะคะเขาก็เลยขายให้ร้านของเก่าเขาก็ตั้งขายต่ออย่างนี้แหละค่ะนี่ นี่ เพราะคนแก่เขาจะชอบสะสมแบบนี้เอาไว้นะคะแบบสมัยก่อนนะคะนี่ เห็นไหมคะเนี่ย คนแก่เก่าๆสมัยก่อนเขาจะชอบของแบบนี้เลยค่ะนี่เก็บของแบบนี้เอาไว้ พอ ตายไปลูกหลานก็ไม่ชอบของแบบนี้นะคะก็เลยบางทีก็ให้ฟรีร้านของเก่าเลย บางทีก็ขายมั่งนะคะก็แล้วแต่ แต่ก็ขายให้ถูกๆนี่เห็นไหมคะ รูปเก่าๆนะคะชื่อคน ปีไหนถึงปีไหนนะคะนี่เห็นไหม นี่ อันนี้เก่ามากเลยค่ะนี่ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดสองถึงหนึ่ง เก้าเจ็ดสองนี่อายุนะนับดูสิคะอายุ ชื่อเขาอะรูปสมัยก่อนเขาจะทำแบบนี้ นี่ แต่ก็สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนสวยมากเลย สวย นี่ค่ะ บางที แม้ว่าเราจะซื้อไว้ แต่เราก็ไม่มีที่เก็บนะคะเนี่ย เห็นแล้วมันสวยแต่ก็มันมีที่เก็บอยู่ดีนั่นเลยค่ะ นี่ค่ะยายสาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ของเก่า นี่ นี่ค่ะ แต่ก็เขาขายนี่ใช่ว่าจะถูกนะคะ แพงเหมือนกันนะคะ นี่สำหรับคนที่ชอบของเก่าๆโบราณโบราณนะคะ ก็จะซื้อ ไปดูเก็บไว้นะคะ นี่ แก้วน้ำชาเก่าๆ เยอะแยะเลยค่ะ นี่เยอะแยะเลยของ แต่ยาย Sah ก็ถ่ายให้มาดูแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ถ่ายเยอะไม่ได้ คลิปยาวค่ะ